ฟักเป็นท้อนเป็นท้อนเนาะฟักเป็นก้อนเป็นท้อนทายสบายดีเนเพื่อนเอฟซีทุกคนแล้วก็สวัสดีแฟนครับทุกคนสวัสดี ในื้อนี้ก <the> ็เป <Çok S 1> <the> ็นบรรยากาศที่คึ้มคืมฝนลมพัดเป็นหนาวเย็นทั้งน้อยนะทุกคนวันนี้พยายามแรงๆกัดสิได้ไปหาคลองกระป๋องกับหลานทายมื้อนี้นะคลองกระป๋องเลาะตามโโหนาโหร้ายครับโหร้ายปหน้าแถวนี้แหละเป็นเลาะคลองกระป๋องเลยทุกคนมันสิได้บ่เลยไม้คอเฮากรับเนี่อะรกันไม้คอเนาะของหลานทายคนละอันนะทุกคนมื้อนี้นะ กองกระปอมพอได้มาก้อยแรกนะตอนนี้ก็หลังหาเลาะคล้องกระปอมทุกนะคนาเลาะไปแตมตามหัวหัวหน้าตอนนี้แล้วนี่ยังไมท่ทานเห็นตัวนะเห็นไหมครับมองเห็นนีืว่า Tayyamu sáng nhau mua Hãy mất được mất Hình một xin, một xin. có thể. Hãy có thể. Hãy mọi người có thể. Hãy mọi người có thể. Hãy mọi người có thể. อดีนดีแล้วสุดยอดแล้วนาดทุกคนหานดีแล้วมา่ิเนทุกคนพร้อมกับปอเมื่อนี้มานี่นะทุกคนเลยพบงูงูสิงงูสิงมตีเอาแค่นี้นมตีเอาแค่นี้มนเตรสต้ม ไอ้ของดีทุกคนมาหนีเนี่ยไอ้กองกับปลอมพอดีครบไม้ตีเอ,อยา,ายันบม่ได้เด้มันง่ายทุกคนเลยเจ็ดเส้นยันบม่ได้เนี่ยนี่กำลังดังไฟดังไฟสิจี้สีตม้มต้สสมสาต้มสาเส็บๆกินน้ำมะเร็งนี่กำลังดังไฟ จะฮาวจีสำเร็จที่ม้อยเนาะจีสำเร็จล้นนางนเรียบร้อยเลยวอนนี้เฮาวซิคึนไปล้างใส่คีมันเนาะท,า,นนทายผู้โดยสารไปเนาก็ได้สิไดเ้เฮ็ดโคทุกคนเลยคนเฮ็ดโคใส่คีมันเนาะล้างนาำใหม่แะ้วสิได้ต้มใหม่เนาะส่วนนี้บรรยากาศลมพัดรูเลยนะทุกคนวันนี้นะเย็นๆ กำลังทุบโฮสิเคอร์เชื่อทุกคนนะโฮสิเคอร์หรือโฮสิคไคหรือตะไคภาษาไทยนะกำลังทุบๆใส่แล้วกันกระเทมพร้อมสิได้ใส่ต้มเอน็นหรือต้มงูงูสิงมือน,นี่ทุกคนนะอาหารเกิดเน่หม้อต้มเก็ถือว่าหม้อต้มน้ำซุปเ็าก็หรือหม้อต้มงูเ็าก็ หลายอย่างเลยทุกคนเออใส่กระเทียมเนี่ยนี่นะใส่เกลือแป้นู่เโโออแล้วก็หัวซีเคร์หรือหัวซีไข่มันยังขาดใบมะขามน้อยยังขาดใบมะขามเนาะเอแอแล้วยังสิบเอาใบมะขามกับใบขี้ผูดมาใช้อีกทุกคนเนี<ว>่ยนี่ตอนนี้กับเครื่องปรุงเ่าก็ได้ใส่ครบอย่าที่หอยอันนี้มีใบขี้ผูดใบมะขี้แห้ง,ง,งเ่าจังสิเอา เอาตอนงูที่เอาฟักเป็นทอนเป็นทอนนะลงไปใส่ไอนะรอใจเย็ยนๆนะทุกคนเนาะไปน้ำฟดจังหน่อยน้ำเดือดแห้งๆก่อนจั่างว่าเอาท้อนเอางูที่เอาฟักลงไปใส่่นีหลังจากเอาล้างเอาใส่ขี้ไปทางอ้อสมเร็จทุกคนเลยแล้ววันนี้เอากลับมาฟักเป็นทอนเป็นทอนเนาะฟักเป็นตอนเป็นทอนเก็จนะได้ต้มไนดะ้วันนี้ทุกคนต้ม เดี๋ยวโฮสิเคอร์มาคิดเป็นโน่เกอร์ฮามมีครบมานนี้นะเราสติตกมาทุกคนตอนนี้ก็น้ำเดือดนะน้ำฝนแห้งแล้วทุกคนเลยเราก็จะได้เอาตอนงูที่ห้าฟนะักนั้นลงไปใส่มาดนี้ นี่เขาก็บในทถาต้อนงูที่เขาฟักเป็นทอดเรียบร้อยลงมอเรียบร้อยวันนี้เขากับสีแดังไฟอบไว้แบบนี้ทุกคนเนี่ยป่าปิดมอเป็นที่เหยี่ยมห้อยนะแล้วเขาก็บสีแด้สิมเบิ้งรสชาติมันจะเป็นเน,นี่ยเลยเนาะมาบรรจุกาหนะทุกคน น,นี่กระซูได้ทีละทุกคนเลยหอมซอยๆแล้วต้มมูสินงาเาอาเลยต้มมเงินงาเลยโอ้สุกหอมซอยๆเลยได้ทีลเห็ดแต่เแเสพละทุกคนเลยท่ามกลางสายลมพัดวีวีหนาวเย็นสิงไฟฟ้ามอต้มงูโอ้ตอัสุดยอดละทุกคนเลยหอมหอมหอม thì ôm ôm bảy chân nôi còn tôm về tôm bảy chân hay mình xì pepper chăng nôi ho chẳng khói bồng lắm chỉ phun cao Hãy là cho là Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ เตาตำแจ้ว้าตแต่วตอนนี้กำลังต่ำแจ้วตำมาคิดทุกคนเลถือเป็นแพลแล้วทุกคนแต่ก็วอาสิต้มสามันพักข้องประครบเนาะพักแพลกับหบมี่เลยมันต้มแจ่มแจ้วเลยนะมัน

เด็กเลยฉันหันบ้างยามเลยนะ

นี่เห็นหัวทุกคนเลยตัดม้ทั้ต้นสิมจำแจวมะกอกแจวมะกอกแจวแซบๆซบทุกคนไหมาแซบๆซบกันเด้ทุกคนเด้อ นอนเบาเลอก่นนกับข้าวเหนียวแทบแทบแล้วทุกคนเั้งรักกันใหมดนะทุกคนอยกับามคนนยังด้วเมือวาะอันจากี่ก้นเนาะที่จัง้อครับไปิ่งก่อนกลนมันหอมหอไปแแทบนไปเด้อทุกคนมาิเดียวเด้อเกินินอยวน นหน้าเอยู่ด้วยกันเดินทุกคนเลยริงๆมนดังพ่เงน้ำมันล่ม โอเคครับเนี่ยโอ้น่าับนะชดนำนั่นเป็น,น,นแห้งทำชดตล,ดลอดเยอะเท่ว์เลยอะโอเคปโอเค แซ่บขนาดทุกคนเลยต้งมงูสิงเข้ามาเนี่ยจำเจมะกาะแก้วนี่แซ่บแซ่บอ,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 อร่อยอร่อยมัดสุดต้อนเลยมันยังยังต้อนเลยนะมันนี้นะทุกคนเลยเออตะคักคักคักมันขนาดงูยำนี่ทุกคนต้มฮอนฮอนในะส่ใบมะเขือเด้เซ้ำเชื่อใส่สมุนไพรแล้วนะซ้ำใบซ้ำใบสม,มุนไพรใบมะมบมเขือเแซ่บแซ่บโลนขนาดคนนี้ ตรง,งูสิงเขาก็ถือว่าอิ่มนนำสําราญแล้วทุกคนในมื้อนี้ถือว่าแล้วแรงแล้วมื้อนี้นะอาแรงเฮาแล้วแห้ะมันแรงมื้อนี้แซ่บๆแล้วนะขออนุญาตปิดคลิปจำนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกําลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อเพิ่นครับทุกคนเด้อขอบใจละลาย